Roblox กำลังจะมีระบบหาคู่แล้ว คุณรู้จัก Roblox ไหมฮะคุณไม่รู้จัก Roblox อย่างนั้นเหรอ Roblox แพลตฟอร์มออนไลน์ที่จะให้ผู้เล่นได้เนรมิตสิ่งที่ตัวเองต้องการ คุณจะได้สร้างตัวละครของคุณ เลือกหุ่นเลือกผมเลือกอะไรก็ได้ตามใจชอบ และก็เข้าไปวิ่งเล่นในโลกกว้างของ Roblox เออตอนแรกก็งงเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเกมนี้มันจะสนุกยังไงนะ แต่พอได้เล่นจริงเท่านั้นแหละ ถึงได้อ๋อเข้าใจละว่าน้องๆเขาชอบอะไรกันในเกมนี้ เพราะว่าเกมใน Roblox เนี่ยมีให้เลือกมากมาย มาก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 จริง ๆ ไม่ไม่ใช่แค่นั้นนะเจ๊ ผมไม่ได้เข้าเกม Roblox มาเล่นเกมนะ ผมมาสร้างเกมให้คนอื่นเขาเล่นกัน ใช่ Roblox ไม่ใช่แค่เกม มันเป็นถึงแพลตฟอร์มยักษ์ นี่เราเองก็เพิ่ง stream Roblox ไปอาทิตย์ที่แล้ว ศุกร์ที่แล้ว แล้วก็เล่นกับผู้ติดตามด้วย เป็นประสบการณ์ที่ที่ enjoy แล้วก็สนุก เป็นเกมที่แบบเออเล่นได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆ คนที่เขาชอบเล่นกันเด็กๆเขาก็จะได้ฝึกจินตนาการ ได้ฝึกความคิดสร้างสรรค์ ส่วนผู้สร้างเกมเองบางคนก็ยังเป็นเด็ก เขาก็ได้ฝึกการคิดเชิงตรรกะ ได้ฝึก coding ได้ลองสร้างเกมของตัวเองฮะคุณไม่เชื่ออย่างนั้นเหรอ งั้นเรามาดูสุดยอดรางวัลของปีที่ผ่านมากันดีกว่า เกมที่ยอดดาวน์โหลดในปี สองพันยี่สิบสามเหรอ Roblox เกมที่คนเล่นมากถึง เจ็ดสิบ ล้านคนต่อวัน ประมาณได้เท่ากับคนไทย ทั้งประเทศเล่นพร้อมกัน Roblox เกมที่สร้างรายได้เยอะที่สุดในอเมริกา Roblox อะไรจะขนาดนั้น แถวบ้านไม่เห็นมีใครเขาเล่นสักคนเลย ก็อาจจะเพราะว่าคุณอายุมากกว่า สิบหก ปีหรือเปล่า เออ เกมนี้เขาแบบเด็กๆแบบวัยรุ่นเขาเล่นกัน อุ้ยน่ารักจังเลยนะครับเจ้ งั้นอย่างนี้เนี่ย ต้องไปชวนน้องมาเล่นแล้วดีกว่า แต่ Roblox กำลังจะกลายเป็นแอปหาคู่นะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ และวันนี้คุณกำลังอยู่กับมินมิน LAZY MINDAY เคยเป็น จี เอ็ม เกมออนไลน์มา สาม ปี และสตรีมเมอร์ที่ก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ วันนี้เจมินจะชวนคุณมาถกประเด็น Roblox และระบบหาคู่ที่กำลังจะเปิดใหม่อย่างเป็นทางการของ Roblox เร็วๆนี้ ถึงแม้ว่าผู้เล่นเกินครึ่งของ Roblox จะอายุต่ำกว่า สิบหก หรือเป็นเด็กก็ตาม ทุกคนคิดว่ายังไง แล้วก่อนที่ทุกคนจะบอกว่าเจมินน่ะเอาข่าวปลอมมาพูด Fake News April Fool Day อันนี้คือข้อความที่ Roblox ประกาศออกมาเอง อย่างเป็นทางการจากปาก ซี อี โอ ที่งานของ Roblox ในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นสิ่งที่ Roblox คาดการณ์ว่าทั้ง สิบ ข้อนี้จะเกิดขึ้นในอีก ห้า ปี ซึ่งหนึ่งใน สิบ ข้อนั้นก็คือการที่ Roblox จะสร้างประสบการณ์ให้กับผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่า สิบเจ็ด ปี ได้มาพบรักผ่าน Roblox ไม่ใช่ละเจมิน ก่อนหน้านี้ Roblox เขาบอกมานานแล้วว่าเขาแบน online dating เขาไม่ให้หรอกมาแบบ มีฟงมีแฟนมีความรักออนไลน์อ่ะใช่ใช่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันด้วย แบบนี้ก็สวยละสิหลานยายมันก็ใจแตกหมดละสิโอ้ไม่ไม่ไม่ยายใจเย็น คนที่จะเข้าสู่ระบบหาคู่ของ Roblox ได้เนี่ยจะต้องอายุมากกว่า 17 ปีขึ้นไป และต้องผ่านการยืนยันตัวตนอย่างเป็นทางการจาก Roblox อีกด้วย เพราะฉะนั้นก็สบายใจหายห่วงกันได้แล้วเพราะ Roblox ก็บอกเองว่าตอนนี้เขาเนี่ยอาจจะเข้าถึงผู้คนที่อายุมากขึ้นมากกว่าเดิมตอบโจทย์ให้กับผู้ใหญ่ไง มันก็ดูจะไม่มีปัญหาอะไรไม่ใช่หรอทำเป็นเรื่องใหญ่กันไปได้สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วงคุยข่าวหาวนอนวันนี้ กับประเด็นชายวัยกลางคนอายุ สามสิบสาม ปี ถูกตำรวจจับคุมตัว เหตุเพราะ และ เด็กอายุ สิบสาม ปี ที่พบกันผ่านทางเกม Roblox หลังจากเหตุการณ์นี้ Roblox ได้ประกาศว่าจะพยายามเต็มที่เพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก และได้แบนการจีบกัน หรือการมีความรักระหว่างผู้เล่นในเกม นี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกและเหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้นผ่านทางเกม Roblox ใครจะไปหลอกอะไรคนออนไลน์ได้ง่ายๆล่ะเจ๊ นั่นคือสิ่งที่เราก็อยากให้เป็น เราก็ชอบเล่น Roblox เหมือนกัน โอเคปะขอซีเรียสกันสักนิด ซีเรียส ตอนเราเป็น จี เอ็ม หนึ่งในเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องความปลอดภัยของผู้เล่นเนี่ยแหละ แต่ในโลกของความเป็นจริง เรื่องนี้มันก็ยังเป็นประเด็นที่ตรวจสอบกันได้ยากอยู่จริงๆอะ ว่าแบบใครจะมาดีมาร้ายโลกออนไลน์มันก็มันก็ตรวจสอบยาก ไม่ใช่แค่ในเกม Roblox นะ หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าในปัจจุบันนะซิส ทุกวันนี้ใน Roblox อ่ะเขาก็มีอยู่แล้วพวกระบบหรือว่าห้องบางห้องที่ ให้เฉพาะผู้เล่นที่อายุ 17 ขึ้นไปถึงจะสามารถเข้าไปเล่นได้ เอาเฮ้ยจะหกโมงเช้าแล้วอะ <laughs> ต้องรีบถ่ายแล้ว เดี๋ยวแสงมา แต่นี่ยังไม่เคยเข้าไปเล่นนะ เพราะว่าไอ้พวกระบบพวกเนี้ยเข้าใจว่ามันจะต้องมีการ verify ก่อน มีการแบบยืนยันตัวตนก่อน เอาบัตรประชาชนมาถ่าย แล้วก็ไม่มั่นใจนะว่ามีการแบบเฮ้ยสแกนหน้าใบหน้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวว่าจะไปลองอยู่เหมือนกัน แต่มันจะดีจริงๆหรอแก ถ่ายบัตรประชาชน ไปไปใช้เพื่อการเล่นเกมออนไลน์ ต้องต้องยืนยันกันขนาดนี้เลยเหรอ เราต้องส่งเอกสารสำคัญให้เขาเลยเหรอ ส่วนตัวแค่ไม่ชอบเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ส่วนตัวชอบช่วงนี้ก็คือผมสีม่วงนะจ๊ะ เอาเข้าสู่ช่วงโฆษณาได้ยังไงล่ะเนี่ย ทุกคนเราไปตัดผมมาใหม่ ผมหน้ามา เข้าไหม ถ้าคิดว่าเข้าคอมเมนต์บอกกันได้ หรือสีผม จริงๆไม่ใช่สีผมดำนะ นี่คือสีผมม่วงนะจ๊ะ ถ้ามองไม่ชัดไม่เป็นไร เพราะว่าห้องก็สีม่วงก็เลยแต่มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่เฮ้ยดู สวย สวยเพราะอะไร เพราะไปทำที่ร้านสบายแฮร์ลาดพร้าวสามหกแล้วทุกคนสำหรับใครที่อยากจะไปตัดผมทำผมปรับลุคใหม่ เฮ้ย คือถูกใจช่างที่นี่ทุกคนที่ติดตามเรามานานแล้วก็จะรู้ว่าเราก็ไปตัดกับที่นี่ตลอด เราไปทำสีกับที่นี่ตลอด ช่างแบบใส่ใจเข้าใจมาก ก็เลยแนะนำนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากจะไปตัดผมไปทำสีที่สบายแฮร์ลาดพร้าวสามหกนะจ๊ะ กลับมาสู่ช่วงเวลาของความซีเรียสซีเรียลกันต่อนะ Roblox มีมาตรการทำไมจะไม่มีล่ะ มาดูกันว่าเขาประกาศอีหยังไว้ในเว็บไซต์ของเขา เขาบอกว่าเขามีมาตรการนะ และข้อกำหนดสรุปสรุปคร่าวๆ เร็วๆ ก็คือ Roblox มีการทำแชทกรองด้วยนะ เขาไม่ได้แบบเฮ้ยปล่อยปล่อยปละละเลยอะไร เขามีแชทที่กรองอยู่ สอง เรื่องหลักๆ เรื่องแรกก็คือภาษาที่ไม่เหมาะสม สอง คือข้อมูลส่วนตัวของผู้เล่น และเขายังแบ่งเป็นช่วงอายุอีกด้วย คนที่อายุน้อยกว่า สิบสอง ปีก็จะมีการคัดกรองมากขึ้นไปอีก ผู้เล่นที่อายุมากกว่า สิบสาม ปีก็จะสามารถสื่อสารข้อความใน Roblox ได้หลายข้อมูลข้อความมากกว่า แต่คุณน่ะอยู่บนโลกออนไลน์จะบอกอายุจริงหรือเปล่าล่ะ อาจจะมีคนที่อายุ สิบสอง ที่บอกว่าตัวเองอายุ ยี่สิบ ก็ได้ หรืออาจจะมีคนที่อายุ ยี่สิบ ที่บอกว่าตัวเองอายุ สิบสอง ก็ได้ บนโลกออนไลน์เราจะวัดอายุกันได้แม่นยำแค่ไหนนะทุกคนคิดว่ายังไง สิ่งที่ Roblox ทำเหมือนเป็นการเปิดประตูให้ผู้ใหญ่สามารถเข้ามาอยู่ในโลกของเด็กๆได้หรือเปล่า แล้วความปลอดภัยของเด็กๆจะน้อยลงไหม เอาจริงอย่างที่บอกไปมันไม่ได้ผิดเรื่องของการหาคู่ในเกมหรือหาคู่ออนไลน์ โอเคไหม คิดภาพตามนะ คิดภาพตามนึกภาพตามเรา ว่าตอนที่พวกเราเป็นเด็กอะสมัยที่ยังไม่มีเทคโนโลยี สมัยที่ยังไม่มีเกมมือถือให้เล่นเนี่ย มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าสนามเด็กเล่น ที่เด็กสามารถไปใช้เวลาเออไปเล่นกันได้ไปแบบเป็นพื้นที่ปลอดภัย แล้วเวลามีแบบคนแปลกๆหรือผู้ใหญ่แปลกๆอะไปยืนใกล้ๆสนามเด็กเล่น พวกผู้ใหญ่ผู้ปกครองเขาก็ช่วยกันดูได้ไง ว่าเฮ้ยเนี่ยไอ้นี่มันแปลกเนอะมายืนมองลูกชาวบ้านเขาเฮ้ยทุกคนแบบระวังลูกระวังหลานก็ด้วยนะเนี่ยมีคนแปลกมันชี้ตัวง่ายไงเพราะมันเป็นโลกออฟไลน์มันเป็นโลกความจริงมันเห็นเห็นกันหมดนะวันก่อนเฮ้ยคือไม่อยากจะเล่าเรื่องนี้เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเดี๋ยวพี่คนตัดแล้วเขาจะต้องตัดเยอะ <laughs> คือวันก่อนมีคนแปลกทักมาใน Facebook อันนี้เรื่องจริงเพิ่งแบบไม่สองสามวันที่แล้วอะไรเงี้ยเป็นผู้ชายที่ดูดีมากอะทักมาในเฟซว่าสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วในโปรไฟล์เขาอะทุกอย่างแบบดูดีมากดูเป็นผู้ชายที่แบบโอเคหน้าตาดีดูฐานะดีด้วยแล้วก็แบบอยู่ดีๆก็มีโพสต์ที่เหมือนตั้งใจเขียนประมาณว่าคุณแม่ถามว่าเมื่อไหร่จะมีลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยที่มันมีความแบบเฮ้ยหรือว่าเขากำลังแบบหาหวานใจอยู่หรือเปล่าคือเราคือเราก็ไม่คิดจะตอบอยู่แล้วแต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะก็คือ Facebook อ่ะ message มันก็เหมือนมีแบบขึ้นมาของ Facebook ว่าข้อความนี้ละเมิดกฎชุมชนของ Facebook นะก็รู้สึกดีใจนะว่าเฮ้ย Facebook เขามีระบบคัดกรองข้อความด้วยเออมันก็ดีนะที่แบบหลายๆแพลตฟอร์มตอนนี้ก็คือมาตื่นตัวเรื่องนี้กันว่าเออมันมีสแกมเมอร์เยอะจริงๆอะแค่คำว่าสวัสดีตอนนี้แบบแพลตฟอร์มพวกนี้สามารถแบนได้เออดีรู้สึกว่าแบบเออฉันปลอดภัยฉันจะไม่โดนผู้ชายหลอกอีกต่อไปหรือเปล่าหรือจะโดนผู้ชายหลอกต่อไปก็ไม่รู้แต่ว่าเรื่องที่เคยเกิดขึ้นไปเมื่อก่อนที่เราเคยโดนคนในโลกออนไลน์หลอกโอนเงินเพราะเราเป็นเด็กเนี่ยไปดูได้ใน ในในคลิปสั้นเราละกันขึ้นไว้อยู่อันนั้นนะเรื่องจริงที่เล่าเรื่องจริงนะเหมือนเหมือนจะมาเมาส์แต่ว่านั่นมันเรื่องจริงแต่เพื่อไม่ให้แบบโอ๊ยเจมินนี่โดนอยู่คนเดียวอ่ะแล้วหนูไม่โดนหรอกเพราะเจมินเนี่ยไป ไปเชื่อเขาทำไมล่ะเออโอเคคือมียูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เขาชื่อว่า Kobe Person นางทำการทดลอง Social Experiment ติดต่อเด็กที่อายุ สิบสองถึงสิบสี่ ขวบไปจากใน Facebook แล้วก็แกล้งตีสนิทแล้วเขาก็จะมีการชวนออกมาเจอเออ สุดแต่เขาบอกพ่อแม่เด็กไว้ก่อนนะเขาเขามีการแบบขอความยินยอมและให้พ่อแม่รู้ก่อนว่าเฮ้ยจะมีแบบสิ่งนี้เกิดขึ้นนะจะแบบทำ social experiment กับลูกคุณพ่อแม่ก็แบบมั่นใจกันมากว่าลูกตัวเองเนี่ยไม่โดนหลอกหรอกจ้าฉันลูกฉันเนี่ยฉลาดนะจ้าลูกฉันเนี่ยเป็นคนดีไม่ยุ่งไม่คุยและรู้ทันสแกมเมอร์อย่างแกแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโคบี้เนี่ยเขาได้ทักไปเด็กๆซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงหมดเลยสามคนอายุสิบสอง สิบสามแล้วก็สิบสี่ขวบเขาก็บอกว่าแบบเขาอยากเป็นเพื่อนนะคุยคุยไปคุยมา สามถึงเจ็ด วันเท่านั้นสามวันถึงหนึ่งอาทิตย์อะสามวันถึงหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเพื่อนบางคนเราคบมาเป็นปียังไม่ไว้ใจมาเลยจ้ะเขาก็นัดเด็กออกมาเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่อะจะขับรถไปกับน้องชายหรือพี่ชาย my brother ไปที่บ้านของน้องนะแล้วก็เดี๋ยวจะรับน้องออกมากินข้าวให้ออกมาเจอหน่อยผลปรากฏว่าเด็กทั้งสามคนก็ออกมาเจอพี่เขาหมดเลยจ้ะทุกคนเลยจะสื่อว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริงนะการที่เราอาจจะแบบไม่ทันระวังตัวเราเองหรือลูกเราหลานเราคุยกับคนออนไลน์แล้วก็แบบคิดว่าเฮ้ยเขาต้องดีกับเราแน่เลยเขาแบบตีสนิทกับเราทำดีกับเราซึ่งเราโดนมากับตัวจริงๆเราก็เคยโดนโอเคไหมมีพ่อของเด็กคนนึงเขาพูดเลยอะว่าแบบเฮ้ยลูกทำอะไรลงไปเนี่ยเขาอาจจะเป็นโจรเป็นแบบ ก็ได้ ทำไมถึงไปไว้ใจเขาแต่ขอพูดก่อนอันนี้เป็นการทดลองทางสังคมที่ไม่ควรไปทำต่อนะเป็นสิ่งที่นักวิชาการเขาก็ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์กันเหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆไม่ควรนะเพราะว่าเด็กที่เขา เอ่อมาเป็นตัวทดลองเนี่ยอาจจะทำให้มีแบบ ปมฝังใจได้แล้วเขาทำให้เขา ลดความเชื่อใจในตัวพ่อแม่น้อยลงแต่ว่าแค่เด็กหรือเปล่าล่ะที่โดนหลอกออนไลน์นะพวกเราก็รู้กันดูข่าวดูทีวีประจำว่าผู้ใหญ่ก็โดนเหมือนกันนะจ๊ะสแกมเมอร์สแกมมาออนไลน์เยอะแต่ เศร้าใจว่าถึงแม้ว่าเทคโนโลยีเราจะไปไกลมากมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์แล้วแชทบอทสามารถทำงานได้แทนมนุษย์แล้วและฉันกำลังจะตกงานแต่ว่าเรื่องความปลอดภัยออนไลน์ของเยาวชนของน้องๆเด็กๆอ่ะมันทำให้ปลอดภัยกว่านี้ได้ไหมน้องๆหลายคนก็คือบอกเราเองด้วยเหมือนกันเนาะว่าเฮ้ยพี่ Roblox อ่ะเขาเป็นคนประกาศเองเลยนะว่าเขาแบนแบนแบนไม่ให้เด็กๆมาหาแฟนหาคู่หาความรักกันบนโลก Roblox แล้วก็ น้องๆหลายคนในด้อมเราเองก็เคยคอมเมนต์บอกเหมือนกันว่าเออพี่เนี่ยผมได้แฟนจาก Roblox นะเนี่ยหนูไปจีบกับคนนั้นคนนี้ใน Roblox อะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ผิด ที่ เราจะหาความรักหรือเจอเพื่อนใหม่ๆในโลกออนไลน์ในผ่าน Roblox หรือผ่านเกมใดก็ตาม แต่ทุกครั้งที่มีคนติดต่อเราได้ แปลว่า เขาอาจจะมาดี หรือเขาอาจจะมาหลอกก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราก็ระวังตัวไว้ก่อนก็ดีนะจ๊ะ ส่วนถ้าใครได้เจอผู้แฟนสามี ภรรยาคู่รักผ่านทางโลกออนไลน์หรือผ่านทาง Roblox ก็ขอให้รักกันจริง ขอให้เขาจริงใจกับเรานะ ขอให้ทุกคนได้เจอคนดีๆแล้วกันนะจ๊ะ กลับมาที่ Roblox อีกอย่างหนึ่งก็คือโอเคเราเป็น จี เอ็ม เรามาก่อนเราเราเข้าใจในเรื่องมุมมองของธุรกิจที่ Roblox อาจจะมองว่าเฮ้ยผู้เล่นเขาจะต้องเติบโต ฐานผู้เล่นเขาจะต้องเติบโต ตัว Roblox เองก็จะต้องสร้างรายได้มากขึ้น มันก็เป็นมุมมองของธุรกิจที่ ที่สำคัญ แต่ก็แอบหวังว่าเฮ้ยเกมออนไลน์ไม่ไม่ใช่แค่ Roblox เอง ทุกๆเกมก็มาให้ความสำคัญและความปลอดภัยกับผู้เล่นออนไลน์ โดยเฉพาะเยาวชน โดยเฉพาะเด็กๆมากขึ้น ดูความเห็นในคลิปสั้นที่เราโพสต์ไปก่อนหน้านี้ดีกว่า ว่าเพื่อนๆด้อมเราเนี่ยเขามองว่ายังไงกันบ้างนะ ไม่ไม่ไม่หนูว่าไม่น่าจะมีนะคะ เพราะส่วนใหญ่เด็กเล่นเกมกัน ไม่ดีเลยมันเป็นเกมสำหรับเด็ก สมควรไม่สมควรไม่ต้องเล่น และความคิดเห็นจากด้อมของพี่ Some Ordinary Gamer นะ ก็เป็นคนที่แบบว่าพูดเรื่อง tech พูดเรื่องเกม เรื่องแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ค่อนข้างดีเลย ถ้าใครอยากจะ หาข้อมูลเพิ่มเติมหรือฝึกภาษาอังกฤษก็สามารถฟังช่องนี้กันได้นะคะ พี่เขาก็พูดดีเหมือนกัน ด้อมเขาพูดว่า คำว่า Roblox กับคำว่าหาคู่เนี่ย ไม่ควรจะมาอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกแล้วพี่ เอาจริงๆเลยนะ จากพวกคนแปลกจากพวก สแกมเมอร์แล้วก็ หลายๆอย่างที่แบบเกิดขึ้นในเกมเนี้ย การหาคู่ควรจะเป็นอย่างสุดท้ายที่เกมนี้มันทำด้วยซ้ำ การยืนยันตัวตนของ Roblox เนี่ย ไม่ว่าสำหรับเด็กคนไหนอ่ะ มันง่ายมากที่จะใช้บัตรประชาชนของพ่อแม่ หรือรูปถ่ายของพ่อแม่ มันไม่น่าจะสามารถที่จะป้องกันเด็กสิบขวบ ให้รอดพ้นจากคอนเทนต์สำหรับผู้ใหญ่ได้ จนกว่าวันนั้นที่เกมจะเป็นที่ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ลบเกมนั้นทิ้งซะ ล้อเล่นล้อเล่น ไม่ใช่ ก็อย่าลืมนะ ดูแลตัวเองบนโลกออนไลน์กันด้วย อย่าไว้ใจใครมากเกินไปนะจ๊ะ รวมถึงพี่ด้วยนะจ๊ะ ล้อเล่น แค่อยากให้รู้แหละ ว่ามันมีแบบมุมน่ากลัวนะบนโลกออนไลน์เนี่ย ผู้ปกครองทุกท่าน ก็อย่าลืมเปิด Parent Control Mode ส่วนน้องๆก็อย่าไปแบบว่าเบื่อพ่อแม่เขาเลย พ่อแม่เขาเขาก็อาจจะเคยโดนก็ได้ไง เขาก็เลย แต่เขาไม่กล้าเล่า โอเคป่ะ เขาก็เลยมาเป็นห่วงเรานะจ๊ะ แล้วคุณคิดยังไง Roblox ควรจะมีระบบหาคู่หรือเปล่า เม้นบอกกันด้านล่างได้นะ ว่าคุณมองว่า Roblox มาถูกทางแล้ว หรือคุณมองว่า Roblox ไม่ควรจะมีระบบหาคู่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย กี่โมงแล้วเนี่ย กี่โมงแล้วจ๊ะ หกโมงครึ่ง หิวข้าวแล้ว กินอะไรดีเช้านี้ข้าวมันไก่เหรอ กินอะไรดีนะ อะไรจะขนาดนั้น